ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ของ Get Tall and Fall นะทุกคนนะ ซึ่งตัว map เนี่ยผมก็ได้เล่นไปนิดหนึ่งนะก็คือเล่นผ่าน tutorial ไปแล้วนะ ตอนนี้ผมมีเป็นสัตว์เลี้ยง 2 ตัวนะฮะ เป็นม้าลายกับไก่นะทุกคนนะ แล้วก็ตอนนี้มีเงินอยู่ 24 บาท นะครับนะก็ผลไม้นี่ไม่รู้คืออะไรทุกคนนะมันเป็นก้อนกลมๆนะครับนะงั้นก็ไปกันเลยนะฮะ คือตอนนี้ผมเดินด้วยแขนนะฮะ ผมยังไม่มีขาทุกคนนะ การที่เราจะมีขาสูงแบบนั้นได้ก็คือการเราต้องกินผลไม้นะทุกคนนะ อ่ะ นี่เลยนะฮะ แล้วการที่เรากิน1ครั้งเนี่ยมันก็จะมี stamina ด้วยนะทุกคนนะ ก็คือแบบเราไม่สามารถกินตลอดเวลาได้นะฮะ มันจะมีอาการเหนื่อยด้วยนะทุกคนนะ นี่เลยนะ เราก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถเดินผ่านไปได้นะครับนะ คือแต่ถ้าเราสูงเกินหรือสูงเลยตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถเดินเข้าไปได้นะเพื่อรับ win นะทุกคนนะ แล้ว win เนี่ยสามารถเอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เนี่ยมันบอกว่าตอนนี้คือผมเหนื่อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็กด E นะฮะ แล้วเราก็จะได้เงินนะครับ แล้วเราก็จะอยู่ด้านใน แล้วเราจะเอา win มานะฮะ ตอนนี้เราก็มี1 win ซึ่งเราเอา win เนี่ยมาสุ่มสัตว์เลี้ยงได้นะฮะ ก็สุ่มไปเลยนะครับ มา ได้ 19% นะ เราได้หมามา นี่นะ 19% ระดับแร 1% น้อยมากนะฮะ มา ตอนนี้เรามีสัตว์ 3 ตัวนะฮะ แล้วก็ มีเงินอยู่ 87 บาทซื้อไม่ได้นะ ต่อไปมัน 135 นะฮะ เอาตอนนี้เราเป็นแบล็คเบอร์รี่ทุกคนนะที่เรากินอยู่เนี่ยกินไปกินไป คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะช่วยคูณเงิน นะครับนะ เอา equibase รู้สึกว่ามันจะมี เอาไม่มีเนาะ คือมันไม่มีทำแบบพวก golden อย่างงี้ทุกคนนะไม่รู้ว่าต้องทำยังไง นะฮะ แต่ถ้าเราแบบ สูงพอที่จะเข้าตรงนี้ได้เราก็จะได้รับ Daily Reward ด้วยทุกคนนะ แต่มันสูงมาก นะฮะ ก็คือตอนนี้เรายังไปไม่ถึงนะครับ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ มัน 135 ใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ไงเราซื้อเลยนี่ครับ ต่อไป 337 บาท นะฮะ สัตว์เลี้ยงนี่ขอยังไม่สุ่มแล้วกันนะฮะ อาจจะไปสุ่มแบบ 10 วินทีเดียวเลยก็ได้นะฮะ คือตอนนี้บวกทีละ 3.6 3.5 3.6 นะฮะ สำหรับเงินของเรา นะฮะ แต่ว่าไปถึงหรือเปล่า ผมมองว่าอาจจะไม่ถึง นะฮะ น่าจะไม่ถึง งั้นเราลงตรงนี้ เกือบไม่เข้านะฮะ ถ้าเราไม่มี VIP เราได้แค่1นะ ถ้ามี VIP เราจะได้2เลยทีเดียวนะฮะ เราต้องเก็บเงินให้ครบ 300 นะฮะ บูสต์ใช้ได้หรือเปล่า บูสต์ใช้ไม่ได้นะฮะ เราไม่มีบูสต์นะทุกคนนะ งั้นเราก็ฟาร์มวินตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ การเก็บเงิน ให้ครบ 300 นะฮะ จริงๆผมทำให้มันแบบสูงสุดเลยก็ได้ จะได้เงินเร็วๆนะฮะ คือตอนนี้เราได้เงินมา 120 แล้ว นะฮะ ผมมาลองแบบใจไม่น่าหมดเลยแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะหยุดเองหรือว่าเราจะหล่นเลย นะครับนะ เหลือ 10% แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะหล่นแล้วนะทุกคนนะ คือ เมื่อเราเหนื่อยแล้วเราก็จะหยุดโตนะฮะ อ๋อไม่เราจะยังโตอยู่แต่แค่เราโตช้า นะทุกคนนะ แต่คืองั้นเราลงไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเงินก่อน นี่ครับ นี่ 350โอ้เนี่ยซื้อได้แล้วเนี่ยซื้อเป็น องุ่นมานะฮะ ต่อไป800เท่าไหร่นะ810ป่ะ810เนี่ย มากิน ทีนี้ก็จะโตเร็วขึ้นนะครับ เพราะเราได้ 7.2 ต่อรอบเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็น่าจะเข้าตรงนี้ได้แล้วนะฮะ ถึงจะเข้าไม่ได้ก็รออีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเข้าได้แล้ว เนี่ยผมนึกว่า stamina หมดแล้วมันแบบมันไม่โต เนี่ยแต่มันไม่ใช่ทุกคนนะ คือมันโตนะแต่มันแค่ช้า กว่าแบบปกติมากนะฮะ ตอนนี้เราเกินครึ่งมาแล้วนะฮะ stamina เหลือ30นะฮะ ไม่รู้จะทันไหม แต่น่าจะทัน นะฮะเนี่ย มีเงินอยู่300นะฮะ มา2 1โอเคหมดละ แต่เราก็เดินได้เข้ามาแล้วนะฮะ นี่เข้ามาเลย ลงมา แล้วก็ได้รับ คืออะไร วันนี้เราจะได้เป็น coin คูณ2ต่อไปเป็น coin คูณ2เช่นกัน นะฮะในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เป็นอันนี้คืออะไรไม่รู้ น่าจะกินเร็วขึ้น เนี่ย7วันเราจะได้เป็นตัวนี้ฟรีคูณ3เลยนะฮะ ก็คือต้องมา on นะทุกคนนะ รับ2 win ไปนะฮะนะ อย่างน้อยเราก็ได้ถือว่าฟาร์มเงินด้วยนะโหกินทีตัวก็ยืดเลยทุกคนนะ ยืดไปไกลมากนะครับ คือมันบวกเงินตรงไหนอ๋อนี่ไงมันแบบบวก10นะปกติเป็น7นะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบ10 win นะฮะแล้วเราก็จะไปสุ่มนะทุกคนนะ กินนะครับ เอา900แล้ว900แล้วนะทุกคน ได้เวลาซื้อ อาหารใหม่นะฮะเป็น กรีนนะฮะเป็นองุ่นสีเขียวนะฮะ มากินเนี่ยครับ เราขายแค่3 win นะฮะเราจะสามารถสุ่ม สัตว์เลี้ยงในฟองต่อไปได้นี่ครับ แต่ขอสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกัน นี่ฮะแล้วก็มาตรงนี้เพื่อรับ1 win นะฮะ เข้ามา ปึ๊บโอเค แล้วก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงนะฮะใน10 win นะทุกคนนะ โอกาส50 30 19แล้วก็1เหมือนเดิมนะฮะสุ่มมา ดูว่าเราจะได้สัตว์อะไรนะฮะ โอ้เราได้ 19% นะฮะคูณ 2.6 เลยทุกคนนะ เป็ดนะเราได้เป็ดมานะทุกคนนะ Equibase ไปนี่ครับ แต่ตัวโอ้ดีกว่าม้าลายของผมด้วยทุกคนนะมันดีกว่า 0.1 นะฮะ มาดูกันว่า อ๋อซื้อไม่ได้ทุกคนนะคือต่อไปเนี่ยเราจะต้องใช้ 1,600 นะ มา ตอนนี้ช่วงคูณ2เงินก็รีบๆใช้นะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะเสียฟรีเอาได้นี่ฮะ แต่ดูจาก สภาพแล้วอาจจะไม่หรือเปล่า โอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะฮะเพราะเราเกินครึ่งแล้วทุกคนนะแต่ stamina เราอยู่ตั้ง60นะน่าจะ ทัน นะเราน่าจะได้10 win แบบ easy เลยนะในรอบนี้นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงที่เราสุ่มเนี่ยมันจะดีแค่ไหน นะฮะ มา เหลือประมาณ 15% ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็ถือว่า ทันพอดีเป๊ะเลยนะครับลงไป let's go อุ้ยสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ลงมา ได้เงิน 3,000 เลยทุกคนนะ มันเท่าไหร่นะผมก็ลืม 6,000 นะ 6,700 นะฮะ เราต้องมีเงินครบ 6,000 นะทุกคนนะ เพื่อที่จะซื้อผลไม้อันใหม่ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องสุ่มสัตว์ด้วยซึ่งมันจะต้องดีกว่าวัวนะเราจะได้เอามาใช้เพิ่มนะมันคูณ 1.9 มันเท่ากัน นะฮะแล้วก็ทำเป็นโกลเด้นไม่ได้ด้วยทุกคนนะ คือไม่รู้ว่ามันทำได้ไหมนะแต่ตรงนี้คือผมยังมองไม่เห็นนะฮะ เพราะถ้าทำได้เนี่ยเราก็ไปสุ่มตัวให้มันซ้ำกันแล้วค่อยมาทำก็ได้ทุกคนนะ โอ้แล้วคือทุกคนดูความสูงคือผมขึ้นมาได้แค่นี้เองนะทุกคนนะคือแบบยังไม่ถึงแบบ 5% ของเสาเลย นะฮะคือมันสูงมากนะฮะ โอเคมา ลงไปเลย let's go นี่ครับ แล้วเราจะไปซื้อสับปะรดกันเนี่ย มาเรามีเงินอยู่ 9,500 นะฮะซื้อไปเลย 6,700 เนี่ย โอเค มาแล้วก็สุ่มใส่สักทีนะทุกคนนะว่าเราจะได้ตัวอะไรนี่ครับ สุ่มไปเลย let's go โอ้เนี่ยเราได้หมูมาแล้วนะฮะคูณ 2.1 นะทุกคนนะมันต้องเป็นแบบนี้ทุกคนคือถ้าเราได้วัวเนี่ยมันก็จะ ไปซ้ำกับหมา นะครับนะ ได้ทีละ20คือเราเล่นสัก5รอบนี่เราก็จะสุ่มไข่ต่อไปได้เลย นี่ครับนะโอ้เหมือนจะแบบ เปลี่ยนผลไม้1ครั้งเราจะได้เพิ่มวิน เลยนะทุกคนนะแต่เราผมขอเลยไปอีกนิดนึงนะฮะ คือผมอุ๊ยทำไมอันนี้มันสูงจัง ทุกคนดูดิแบบมันโดดมากนะฮะแบบอันนี้ยังอยู่ใกล้กันแต่อันนี้คือแบบ มองไม่เห็นยอดแล้วนะฮะ แต่จริงๆเราขึ้นไปได้นะแต่คือผมไม่ขึ้นแล้วกัน เนี่ยงั้นเราลงเลยดีกว่าด้วยเงิน 6,900 นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับแมป Get Tall and Fall ทุกคนนะใครที่อยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ